มีพี่น้อง ได้ครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลคุณอุดร เจ โอ วัน Official ครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้เนาะมาสู่กันมาคุยกันทักทายพี่ทักทายน้องทั้งช่องบ่าวอดุลพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่ฮักแพงสู้ผู้สุคนพี่น้อง ออกกำลังกายตอนแลงๆครับพี่น้องครับอากาศเย็นดีพี่น้อง กินข้าวแลงไปเนาะได้ยังกินแลงครับ ทักทายกันตอนแลงๆยังสี่ครับบ่าวอดุล มาเว้ามาจ่ามาคุยกันเรื่องราวข่าวๆของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ติดตามเนาะ บ่าวดุลอ่อนซ่อนพี่น้องครับ คลิปนี้มาเว้าถึงเรื่องที่อ่อนซ่อนอีหยังละบ่าวว่าซั่นอ่อนซ่อนคนหลายครับเมื่อคืนนี้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้อง อยู่อำเภอ ภูสิงห์บ่ครับจังหวัดศรีสะเกษ โอ้ยคนหลายบักคักพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับ คนเพิ่นฮักเพิ่นแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะนะครับมาให้กำลังใจ เบิ่งตั้งแต่บรรยากาศบ่าวดุลไปเบิ่งในช่องเซียนนเซลบอโจครับเห็นบรรยากาศอยู่ในช่องเซียนนเซลบอโจ กะสะอ่อนพี่น้องก็เลยขึ้นมาเว้าคลิปกับพี่กับน้องกันนะสะอ่อนคือกันบ่ ผู้ที่ติดตามทางโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะหลายคน ก็ได้ติดตามอีหลาน้อยทางโซเชียลคือกันครับ ช่วงเช็คซาวครับคนมาเต็มเลยนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางอำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษ นะครับสมกับเป็น บ้านเกิด เนาะสมกับเป็นลูกหลานชาวศรีสะเกษครับ อำเภอภูสิงห์ ตั้งแต่เช็คเสียงเช็คซาวกันนาแน่นหนาเวทีเลยครับพี่น้องเมื่อคืนนี้บอสโจเพิ่นกะอัพในโซเชียลเพิ่นว่า อืมตั้งแต่สามทุ่มพี่น้องครับในสามทุ่มคนแน่นเลย นี่แสดงให้เห็นถึงความฮักครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นฮักเพิ่นแพงของเพิ่นนะครับแล้วก็ไปหนาห้านหนาเวทีอัศจรรย์ก็คือ บ่มีไผสิบ่จับโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ขอจับมือลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ทุกคนมา อยู่อำเภอภูสิงห์นี่บ่าวดุลคิดว่าเป้าหมายเดียวกันก็คือได้ใกล้ชิดกับอีหลาน้อยนะพี่น้องเนาะว่าแต่อีหลาน้อยออกมาหนาหานหนาเวทีโอ้ยเต็มอาญะนะครับบรรยากาศแบบนี้เฮาก็เห็นได้ นะครับในทุกบางครั้งก็สิเห็นแต่อยู่โซนกทมนะครับถ้าเป็นโซนอีสานก็สิมี มีเนปะป่ายแม่นบ่ครับพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี้สะออนคักอีดีครับ สะออนคักอีดีอยู่ทางอำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษนะครับก็แสดงว่าเพิ่นภูมิใจนะครับพี่น้องทางศรีสะเกษเป็นมีความภาคภูมิใจแล้วก็เพิ่นฮักแพงลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เออเพิ่นก็แสดงว่ามี ความเรียกว่าภาคภูมิใจในความเป็นลูกหลานชาวศรีสะเกษนะครับพี่น้องแต่แต่เฮาเจ้าข่อยเนาะนะครับได้เบิ่งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ยังฮักยังแพงครับหลังจากที่ สามมือสี่มือครับเสียงบ่มีนะครับพ่อพ่อแม่ก็เป็นห่วงแม่นบ่ หลายคนก็เป็นห่วงหลายคนก็ เว้า เอ่อเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้อยากให้อีหลาหายช่วงเศร้าเร็วๆนะครับเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงปีใหม่นะครับเพิ่นขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ งานก็แสดงอยู่บ้านวันที่สามสิบเอ็ด สอดแจ้งแล้วก็มาขึ้นรถแห่อีกนะครับบ่ได้พักผ่อนก็คือ เข้างานต่อนะครับทำการแสดงงานต่อตื่นมาก็เลยเสียงแหบนะครับคุณหมอก็เลยให้ งดใส่เสียงนะครับอยู่ สามสี่ มือ ก็ให้เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับก็ถือว่าได้พักครับเพราะว่า ลูกสาว ตลอดระยะเวลาเปิดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังบ่เห็นได้หยุด <laughs> ยังบ่เห็นหยุดพี่น้องก็เห็นดีเห็นงามน้ำดีใจ เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้าใจ นะครับยังอยู่เจ้าภาพนะครับ หลายๆเจ้าภาพเพิ่นก็เข้าใจว่าแต่ได้เห็นหน้าอุอีลาอุอิงว่าซั่น อืมก็ดีใจน้ำครับเพราะว่ามีแต่คน คนเข้าใจคนหักคนแพงเนาะพี่น้องเนาะบ่าวดุลก็คิดว่านี่ล่ะเป็นบุญนะครับเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่นครับสะสมบารมีมานะครับ โดยความหักความแพงน้ำหลักนะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็บ่ได้ว่าหยังเอ่อก็ขึ้นโชว์มือที่ อีโตนอีลี่ก็คือมือไลฟ์สดนั่นแหละครับที่พ่อโจให้ให้หยุดนะครับเสียงบ่มีเลยนะอีหลาน้อยก็ให้ถึงเวที มือนั้นเป็นมือที่อีโตนลูกสาวที่สุดครับเพิ่นอยากเฮ็ดให้เต็มที่ ความตั้งใจครับคนเฮา เอ่อเพิ่นมีความตั้งใจอยากเฮ็ดให้เต็มที่อยากโชว์นะครับอีตนพ่อพ่อแม่ที่มาหน้าฮ้านหน้าเวทีมาครับมาเห็นแล้วมาฮอดแล้วก็อยากให้ เห็นโชว์เต็มๆจังซี่นะครับพี่น้องนะครับโดยความตั้งใจโดยความเอ่อเขาเรียกว่า มีความตั้งใจสูงนะครับพ่อ อ่าเฮ็ดบ่ได้ตามที่เจ้าของตั้งใจนะนะครับภาษาบ้านเฮาว่าเอิ้นว่าเหลือใจเนาะ เฮ็ดบ่ได้ตามที่เจ้าของตั้งใจก็เลยก็เลยมีความ น้อยเนื้อต่ำใจก็ให้ออกมานะครับมือที่ไลฟ์สดเอ่อ ขึ้นไลฟ์สดนะครับพี่ๆแดนเซอร์ก็ดีคักครับพี่น้องพี่ๆแดนเซอร์ที่เป็น แอนอุงอิงแดนก็ไปให้กำลังใจเนาะนะครับเพิ่นก็ให้ พี่น้องก็สิเห็นในคลิปครับหลังจากมื้อนั้นเพิ่นก็พักผ่อนไปหาหมอ เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้าใจผู้ที่สำคัญก็คือขอบคุณไปทางเจ้าภาพเพิ่นเข้าใจหลังจากนั้นมานะครับ มื้อวานมื้อก่อนบ่ครับเพิ่นก็ได้โชว์เต็มที่และก็อยู่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษเมื่อคืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่การันตีความฮักการันตีความปังของ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะบ่าวดุลคิดว่าหลายคน นะครับที่ติดตามลูกสาวหลายคนที่ติดตามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็สิเห็นบรรยากาศนะครับบ่าวดุลไปเบิ่งในช่องเสียนนท์เซียวบอโจพี่น้องครับช่องพอนนท์นั่นแหละนะครับเพิ่นลง คลิปช่วงเช็คเสียงเช็คซาวด์พี่น้องครับป๊าดทุ่มกว่าๆเด้พี่น้อง คนเต็มหน้าเวทีแล้วนะครับยังบ่พอ อีหลาน้อยออกไปหุ่มมาเลยครับพี่น้องครับ มาขอจับมือแน่ มาขอถ่ายรูปแน่นะครับเอารางวัลมาให้แน่ก็เป็น เคยเรียกว่าเป็นภารกิจที่เราเห็นอยู่ประจำแต่ว่าอ่อนซ่อนเพิ่นแม่นเนาะอ่อนซ่อนเบาดุนสะอ่อนเพิ่น พี่น้องทางศรีสะเกษเพิ่นฮักแพงครับพี่น้องนี่แหละคือเป็นบรรยากาศที่บ่าวดุลอยากขึ้นมาเว้านำคลิปนี้เนาะแล้วก็มาสวัสดีปีใหม่นำถือว่ามาสวัสดีปีใหม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องบ่าวดุลคนอุดร เจ วัน Official นะครับเป็นคลิปแรกแหกมานของปีพร้อมด้วยพี่น้อง คลิปแรกแหกมานของปีกับปังปังนะครับวันที่เก้าพร้อมมื้อนี้เนาะนะครับปังปังเฮงเฮงไปน้ำกันฝากพี่ฝากน้องติดตาม นะครับ ช่องน้อยๆไฮไลท์ไปน้ำเพลินเนาะ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิงฮักแพงกันพี่น้องครับบ่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดนะครับมื้อนี้ลูกสาวกลับไป ถ่ายหนังค่ายออก พอจูโอ้ที่ว่าทีม ดารานักแสดงเต็มเลยพี่น้องครับเต็มเลยนะครับค่ายออกเป็นอีก ภารกิจหนึ่งที่น่าติดตามกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพ่อโจเพิ่นทุ่มทุนสร้างอีหลีครับทุ่มทุนสร้างนะครับทีมนักแสดงมาเต็มนะครับมื้อนี้ไปครบทุกคนเลยก็ว่าได้ครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ค่อยติดตามกันแล้วกันเนาะว่าค่ายอ้อสิออกมาแบบใดแต่บ่าวดุลคิดว่าเป็นตะเบิงแน่นอนเป็นนาติดนาติดตามแน่นอนครับอีกหนึ่งผลงานของบอสโจโยมนินภายใต้การกำกับของบอสโจเนาะผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับให้กำลังใจอีหลาน้อยต่อไปเนาะพี่น้อง อืมบ่าวดุลกสิทาปุละ ประมาณวันที่ สิบเก้าครับวันที่สิบเก้าอีหลาน้อยอุ๋งอิงกสิมาอุดรโซนสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่อยู่โซนอุดรธานีกสิไปทุกมือคือกัน สัญญาว่าจะไปเก็บคลิปไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งในช่องบ่าวดุลนะครับทั้งสองช่องบ่าวดุลคนอุดร เจ วัน บ่าวดุล เจ วัน Official สองช่องนี้เนาะฝากติดตาม เอาคลิปนี้เอาไว้สมีเนาะสวัสดีปีใหม่อยู่ดีมีแห้งสุภูสุขคนครับพี่น้องครับขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อสวัสดีครับ